สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องเสือน้อยพาชิมจะพามาชมร้านหนูแดงอาหารตามสั่งนะครับ เมนูแรก พริกแกงไก่ใส่ถั่วฝักยาวนะครับผม ใครดูคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่กดติดตามกด Subscribe ผมนะครับ FC ถูกหวยกันหรือเปล่าเนาะวันนี้ ใครถูกก็ดีใจด้วย ใครผิดก็งวดหน้าก็แก้ตัวใหม่นะครับ แก้ตัวกันใหม่ กะเพราพริกแกงไก่ อ่ะ หวัดดีหน่อยครับ แม่ครัว สวัสดีค่ะ พ่อครัวหวัดดีหน่อย พ่อครัวมือสอง สวัสดีครับ อันนี้อะไร ยำมาม่า
ยำมาม่าจ้า
<coughs> ยำมาม่า โอ้ วันนี้แดดเปรี้ยงนะครับ ไม่น่าจะตกนะครับ วันที่ 16 เดือน 9 2522 นะครับ บรรยากาศตอนนี้ 5 โมงเย็น ฝนไม่น่าจะตกนะครับผม ยำมาม่า ปรุงใส่ลงไปแล้ว คนตรงนี้เลยนะ มา เก้มา สวัสดีหน่อยเก้ สวัสดีค่ะ ก้าวคนตรงนี้ คลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ กะเพราปลาหมึกใช่ไหม ยำมาม่า ใส่เครื่องมาม่าด้วย โอ้ นี่เลย โอ้โห สุดยอด โอ้ย หอมน่ากิน ใส่อะไร กุ้งกับปลาหมึก ยำมาม่า ใส่เครื่องมาม่านะ โอ้ หอม แซ่บ สุดยอด แม่ กะเพราปลาหมึกจัดจ้ะ ว่า หอมทะลุจอ หอมสุดยอด กะเพราปลาหมึก นี่กะเพราปลาหมึก หอมน่ารับประทาน ยำอะไรกัน
ยำวุ้นเส้นจ้ะ
โอ้ ยำวุ้นเส้นลูกค้าเบิ้ลเลย ใส่พริกไปแล้ว
ยำขายดี
ยำขายดีวันนี้ เป็นไง พ่อครัวได้ไหม เงียบ หัวเราะเงียบปีบ สมหน้ามึง ไม่อยากได้
ไม่ได้ช้ำใจ
ช้ำใจ
ช้ำใจมาก
งวดหน้าแก้ตัวใหม่ เราเลือดนักสู้ ยำวุ้นเส้น หมูสับ กุ้งปลาหมึก ใส่ผักกระเฉดด้วย จวดใส่ลงไป คน คนละคนละคนละคน คนค่ะ
มาดูสีสันสิคะ
ปาด โอเค เยี่ยมเลย น่ารับประทาน อันนี้ใส่หมูสับ หมูยอ กุ้ง ปลาหมึก ยำวุ้นเส้น โอเค กระเพราหมูสับ เครื่องปรุงลงไป ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรส นี่ ผัด หวานเปิดเลย ใบกะเพราลงไป คนลงเกรงๆ โอ้ย หอม ฉุนตับ ร้านอยู่พัฒนาการซอย 68 นะครับ เข้ามาอยู่ข้างธนาคารกสิกรไทยนะครับ ร้านหนูแดงโภชนา
เอาสีมียำป่ะ ยำมาม่ากล่องนึงด้วย
แหนงหมูกรอบ นี่เครื่องปรุงใส่ลงไป กระแหนงหมูกรอบใส่พริก ยำกุ้งปลาหมึกอ่ะ ต้มจืด
เมื่อเช้าเข้าตลาดว่าจะเป็นขนมหวานเขาไม่ขายเลย
ทำไม
ไม่โบอ่ะขนมหวาน
หยุดมา
เขาขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมแม่โบ
ยำมาม่า ปลาหมึก
พฤหัสศุกร์เสาร์เนาะ เรื่องที่จะขาย ประมาณนั้นแต่เมื่อวานเขาขายแต่มันก็เก็บ
แกงจืด
มีมันขายตลาดเราไม่ค่อยดี เนี่ย ถึงให้ชวนให้ขยัน
ยำมาม่า
ขายดีๆใครจะไม่อยากขยันขายแค่นั้น เปิดมาอย่างนี้ลูกค้าเลย ขนาดเสาร์อาทิตย์ยังเงียบเลยเดี๋ยวนี้
แกงจืด
ใส่อะไรต้มจืด ไปด้วย
ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ต้มจืดหมูสับใส่วุ้นเส้นไปแล้ว อันนี้ยำมาม่าอีกแล้ว โอ้วันนี้ขายดียำมาม่า
ก็ขายดีมาก
ยำมาม่าใส่เครื่องมาม่า เครื่องปรุง ยำมาม่ามะนาวลงไป ผงรสชาติน้ำตาล พริก เครื่องยำ น้ำซุป ใส่เข้าไป หมูสับหมูยอปลาหมึกกุ้ง
แล้วก็ต้มยำอะไรนะเสือ
ต้มยำรวมน้ำใสก่อน
กลับบ้าน กลับไปก่อน <laughs> ก็มาใหม่
ยำมาม่าอ้าวเหอะใส่ลงไป
ไม่อยากเห็นหน้า
ไม่อยากเห็นหน้า
วันนี้ กะเพราเครื่องในไก่
ใช่
ปาด ผัดหอยลาย โอ้โห ควันกระโถงเลย กระโถงกระเฉง ลงปรุงใส่ลงไป ใส่โหระพาใส่ลงไป
เอ๊ะ
ใส่นมลงไป ว่า เรียบร้อย กะเพราเครื่องในไก่ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ผมด้วยนะครับช่องเสือน้อยพาชิม สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ bye bye สวัสดีครับ bye bye สวัสดีครับผม bye bye ก่อน bye ขอบคุณครับ